สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมาทำวิธีกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นนะคะต้นพริกของเรานะคะเกิดใบหงิกใบงอค่ะคุณผู้ชมเกิดจากมดนะคะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิดเพลี้ยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมมาดูนะอันนี้ก็จะเป็นต้น แมงลักนะคะใบแมงลักนะคะคุณผู้ชมนี่เพลี้ยนะคะเพลี้ยกินนะคะจะทำให้ต้นพืชของเรานะคะมีสภาพแบบนี้นะคะคุณผู้ชมใกล้ตายแล้วนะคะต้นไม้นะคะต้นพืชนะคะนี่ค่ะ โอ้โหลักษณะนะคะต้นพืชของเรานะคะ ต้นพริกนะคะใบหงิกใบงอแบบนี้นะคะนี่ค่ะนี่มดแมลงนะคะเป็นตัวการทำให้เกิดเพลี้ยนะคะมีมดที่ไหนนะคะเกิดเพลี้ยที่นั่นนะคะแล้ววันนี้นะคะแม่วีก็จะมาใช้สูตรนี้เลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นพริกไทยค่ะสำหรับพริกไทยนะคะก็จะช่วยนะคะ ไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลงได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพริกไทยนะคะก็จะมีกลิ่นฉุนนะคะร้อนแรงนะคะเมื่อนะคะพวกศัตรูพืชนะคะพวกเพลี้ยนะคะได้กลิ่นนะคะก็จะหนีไปเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อไปโดนตัวนะคะก็จะทำให้เกิดอาการแสบร้อนนะคะก็จะหนีไปนะคะคุณผู้ชม แล้วนี่ก็จะเป็นนะคะกระเทียมค่ะสำหรับกระเทียมนะคะจะไล่นะคะไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่านะคะกลิ่นฉุนเหมือนกันค่ะกลิ่นฉุนร้อนแรงนะคะแสบร้อนนะคะเนี่ยไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงนะคะได้ผลดีนะคะคุณผู้ชม แล้วแม่วีก็จะเพิ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะพริกผงนะคะพริกป่นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เผ็ดแสบร้อนนะคะนี่ค่ะเมื่อไปโดนตัวเพลี้ยมดแมลงนะคะก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองผิวนะคะก็จะทำให้หนีไปเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก่อนอื่นนะคะแม่วีจะนำกระเทียมนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะลงไปตำเลยนะคะคุณผู้ชม พริกไทยลงไปด้วยนะคะตำเลยนะคะ เมื่อเราตำแหลกแล้วนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะคะนำมาใส่ภาชนะเลยนะคะ เป็นแก้วหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะเราเติมน้ำเลยค่ะ เอาน้ำนะคะล้างครกนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ ล้างครกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็นำนะคะน้ำที่เราล้างนี่นะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะใส่แก้วเลยค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เติมนะคะพริกผงลงไปเลยค่ะพริกป่นของเรานะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยนะคะเราก็คนผสมเลยค่ะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะนำไปตั้งไว้นะคะ1ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม แล้วเราค่อยกลับมาค่ะ แล้วเมื่อเราตั้งทิ้งไว้นะคะประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะจากนั้นแม่วีจะนำมากรองนะคะเอาแต่น้ำเลยนะคะ แม่วีจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ถ้าไม่กรองนะคะ ถ้าเรานำไปฉีดพ่นนะคะจะไปอุดตันนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น กรองเลยจ้าเอาแต่น้ำนะคะ ก็จะได้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่เลยจ้ะจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะ นำไปเติมในฟอกกี้ของเรานะคะ ฟอกกี้เติมเลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำนะคะน้ำเปล่าของเรานะคะผสมไปด้วยนะคะ แล้วเมื่อเราเติมน้ำเรียบร้อยนะคะเราก็นะคะ ใส่สารจับเกาะจับใบสักหน่อยนะคะคุณผู้ชมประมาณ1ช้อนชานะคะนี่ค่ะสารจับเกาะจับใบนะคะจะช่วยนะคะ ไล่มดไล่เพลี้ยไล่แมลงได้ดียิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วเราก็เขย่าให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำนะคะไปฉีดพ่นกำจัดเพลี้ยมดแมลงนะคะในต้นพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะพืชผักสวนครัวนะคะที่เกิดเพลี้ยนะคะเราใช้สูตรนี้นะคะไปกำจัดเลยค่ะ แม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือนะคะพืชผักสวนครัวนะคะคุณผู้ชมสามารถใช้สูตรนี้นะคะฉีดพ่นได้เลยนะคะเพียงอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะคุณผู้ชมพวกเพลี้ยมดแมลงนะคะก็จะค่อยๆจางหายไปนะคะนี่ค่ะนี่ก็เป็นต้นผักกาดกวางตุ้งนะคะคุณผู้ชมฉีดพ่นเลยนะคะให้ทั่วเลยจ้า คุณผู้ชมลองใช้สูตรนี้นะคะฉีดพ่นไปเลยนะคะกำจัดเพลี้ยค่ะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะนำกลับไปบำรุงฉีดพ่นป้องกันนะคะเพลี้ยมดแมลงได้เลยนะคะต้นพริกนะคะก็จะได้นะคะติดดอกออกผลแบบนี้นะคะมีใบที่เขียวงามจ้า ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ